อะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านที่เล็กกว่าอ่อนแอกว่ากล้าท้าทายประเทศที่ใหญ่กว่าแข็งแกร่งกว่า อะไรคือความบ้าคลั่งที่ผลักดันผู้นำกัมพูชา โดยเฉพาะตระกูลฮุนให้พาประเทศของตนเผชิญหน้ากับไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่ไทยเหนือกว่าทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการทูตเทคโนโลยี และที่สำคัญที่สุดคือกำลังทหาร คำตอบไม่ได้อยู่ที่กลยุทธ์แต่อยู่ที่การเอาตัวรอด ไม่ใช่การเอาตัวรอดของชาติแต่เป็นของราชวงศ์ ตระกูลฮุนที่ปกครองกัมพูชาเสมือนเป็นสมบัติส่วนตัวมาหลายสิบปีดำรงอยู่ได้ด้วยการสร้างศัตรูขึ้นมาเอง ด้วยการชี้นิ้วออกไปข้างนอกพวกเขาก็ปิดปากคำถามที่เกิดขึ้นข้างใน เมื่อประชาชนยากจนเมื่อการทุจริตแพร่ระบาด เมื่อประชาธิปไตยเป็นแค่คำขวัญกลยุทธ์ที่ง่ายที่สุด แต่ตำราของผู้นำเผด็จการก็คือการปลุกกระแสชาตินิยม และประกายไฟที่พวกเขาจุดซ้ำและซ้ำเล่าก็คือประเทศไทย พวกเขากล่าวหาว่าเราคุกคามวัดของพวกเขา พวกเขาร้องโวยวายเรื่องการรุกรานที่ไม่มีอยู่จริง พวกเขาสร้างสถานการณ์ที่ชายแดน และแกล้งทำเป็นเหยื่อทั้งที่กองกำลังของพวกเขาเป็นฝ่ายยิงก่อน ทำไม เพราะถ้ามีสันติภาพความสนใจก็จะหันกลับมามองข้างในถึงความล้มเหลวของพวกเขาการกดขี่ และความไม่ชอบธรรมในการยึดอำนาจของพวกเขา แต่ครั้งนี้พวกเขาได้ล้ำเส้นเกินไปแล้ว กัมพูชาไม่ใช่คู่แข่งของเรา งบประมาณทางทหารของไทยมากกว่ากันเกือบสิบเท่า เทคโนโลยีของเราอำนาจทางอากาศขีดความสามารถด้านข่าวกรองล้ำหน้าหลายสิบปี เราไม่ต้องการสงครามแต่เราพร้อมเสมอถ้าจำเป็น และถ้าจำเป็นต้องลงมือเราจะโจมตีอย่างแม่นยำและมีกลยุทธ์ ไม่ใช่กับประชาชนกัมพูชา แต่กับผู้ก่อสงครามที่ใช้พวกเขาเป็นโล่กำบัง ตระกูลฮุนควรจำไว้ว่ารัฐบาลที่สร้างขึ้นจากโฆษณาชวนเชื่อ และความหวาดกลัว ไม่อาจต้านทานการต่อสู้จริงได้ โดยเฉพาะกับชาติที่อดทนอดกลั้นมาอย่างยาวนาน แต่จะไม่มีวันยอมสละอธิปไตย ขอให้ชัดเจนไว้ตรงนี้ ประเทศไทยไม่ได้ต้องการรุกรานใครแต่เราก็จะไม่ยอมก้มหัวให้กับการยั่วยุ ถ้าคุณล้ำเส้นแดงของเราเราจะตอบโต้ด้วยความเด็ดขาดไม่ใช่แค่คำพูด เพราะสำหรับเราเรื่องนี้ไม่ใช่เกมการเมือง แต่มันคือเรื่องของความยุติธรรมอธิปไตย และสันติภาพที่ได้มาจากความเข้มแข็ง